สวยเหมือนเดียว นะก็ไปใช้กับพืชนะคะใช้ไปประมาณสัก2 เดือน ก็เริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะมะพร้าวของเราทำไมมันสดชื่นขึ้นนะคะ แล้วก็พอใช้ไปมันก็ดกขึ้นปริมาณก็เพิ่มขึ้นค่ะ แล้วทีเนี้ย พอไปใช้กับมะนาว มะนาวก็ ลูกใหญ่ขึ้น ใช้ maghealy Atmosphere ใช้ TDT เลยนะ คือใช้ไม่เป็น แล้วก็ไม่รู้ว่ามันใช้ยังไง Atmosphere น่ะใช้โปรแกรมพืช แล้วรู้สึกว่า ลูกใหญ่มากรู้สึกเฮ้ยมันลูกโตไปแล้วเราจะทำยังไงดี ก็มาใช้
ขายไม่ได้
โตไปแล้ว
โตไป ควรจะแบ่ง
ส้ม
ส้มแช้ง
ใช่ ทีนี้ก็เลยเราเอ๊ะเราต้องใช้ยังไง แล้วก็ เหมือนใช้ไปมันควรจะมีทิศทางไหมและระยะเวลาอะไรเงี้ยค่ะ คือกำลังหาตรงนี้อยู่ ก็เลยมาใช้อี้ชิงดีไหมค่ะ ก็เลยมาใช้อี้ชิง แล้วก็ จริง ๆ แล้วเจี๊ยบเห็นแต่ผลลัพธ์ ใช้ ไม่ว่าจะเป็นคลื่นเสียงเจี๊ยบเห็นแต่ผลลัพธ์แต่ไม่รู้ทฤษฎีเลย แล้วพอดีเพื่อนเพื่อนเจี๊ยบก็หาทฤษฎีเกี่ยวกับการ
เห็นก็คือ สวนคุณเจี๊ยบแล้วก็สวนข้างๆเนี่ย มันก็ถัดไปแค่ติดกันนะเนาะก็คือติดกันนี่แหละ แต่ว่าความสดชื่นของ มะพร้าวมันใช้มะพร้าวเป็นแดน ความสดชื่นของสวนคุณเจี๊ยบกับสวนข้างเคียงเนี่ยมันต่างกันเห็นได้ชัดเจน แล้วก็เราจะเห็น ลูกมะพร้าวที่ตกเกรดเนาะ
ใช่
มีทั้งก้นแตกอะไรเงี้ยอยู่กองอยู่เต็ม เยอะมากเลยก็เลยถามคุณเจี๊ยบว่าพวกนี้คืออะไรทิ้งเหรอคือเราอะมีความรู้สึกว่าอุ๊ยดูท่าทางมันยังดีๆอยู่เลยทำไมถึงทิ้ง <laughs> คุณเจี๊ยบบอกว่าเนี่ยทุกวันนี้คือทิ้งน้อยแล้ว ก่อนหน้านี้คือทิ้งเยอะกว่านี้อีกมาก เป็นกองพะเนินเทินทึกเลยนะคือไม่ได้ไซส์บ้าง ตูดแตกบ้าง ซึ่งก็ต้องคัดทิ้งหมด แต่เราไม่ยอมเชื่อนะ เราก็ไปเก็บมานะ <laughs> ลองปอกดูว่ามันกินไม่ได้จริงเหรออะไรอย่างเงี้ยนะก็มีจริงๆว่ามันตูดแตกพวกเสียๆค่ะ
แล้วมะพร้าวที่เปลี่ยนไปได้ชัดเจนคือมะพร้าวตูดมันจะแหลมปกติมันตูดมันจะแหลมอันนี้คือตูดมันจะกลมอะค่ะ แล้วก็ไอ้มะพร้าวเสียมันน้อยลงไปเยอะ น้อยลงไปเยอะจนต้องไปหาทฤษฎีจากต่างประเทศแหละว่าเฮ้ยมันไปทำอะไรอะค่ะ ก็คือ มันไปทำแบบเหมือนเขาเรียกอะไร ไปเกี่ยวกับการสังเคราะห์แสงมันช่วย แล้วมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ
Atmosphere พืชอยู่นะคะ vibrate โปรแกรมพืช
ได้อยู่ตรงนี้ได้อยู่
ไม่ดัง
ทำไมมันไม่ดัง
ไม่ได้ร่วงที่ดึงออก ถ้าไม่หนีบมันก็ไม่ดังนะคะ
เห็นไหมคะมันก็จะมีเสียงที่ ตัวรถที่มันแบบว่า
สดใส
สดใสขึ้น
ตอนนี้ปิดเครื่องไปยังคะปิดเครื่องยูรี่ไปยังคะเปิดอยู่
เหมือนเริ่มสดชื่นขึ้น
อืมสดใส เออเหมือนร้องเพลง
เขาบอกว่าเขาร้องเพลงเพราะเลย
ร้องเพลง
ร้องไม่เอื่อยละ
เห็นไหมคะเห็นได้ชัดเลย
เราลองให้น้ำหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ไม่รู้น้ำไวเลย น้ำธรรมดา
ติ้งติ้งติ้ง อืม
เสียงแตกต่างไหมคะ ค่ะ อันนี้ก็ อันจริงๆแล้วอ่ะเจี๊ยบว่านะคือฮิลลี่อ่ะ เขาฉลาดเขาเอาทั้งควอนตัมแล้วก็เอา คลื่นสนามพลังงานแม่เหล็กอะค่ะมาใช้คู่กันแล้วก็จริงๆแล้วพอไม่ว่าเจี๊ยบจะสงสัยยังไงแล้วก็หาอุปกรณ์อะไรมา
พิสูจน์
ใช่ เจี๊ยบก็รู้สึกว่าฮิลลี่อ่ะเขา มีนักวิจัยแล้วเขาเก่งๆอ่ะเขาวิจัยมาแล้วแหละ
เออ
คือเราใช้ไปเถอะ
ของจริง
ใช่ของจริงแล้วก็ ค่ะแล้วคือที่เจี๊ยบใช้ได้ผลแล้วเจี๊ยบก็มั่นใจเต็มร้อยแล้วก็คือ แต่ก็ยังอยากพิสูจน์มาให้มา
หา ข้อพิสูจน์เรื่อย
ใช่ใช่ อื่นนะที่ เจี๊ยบโชคดีที่มีหลายแปลงอ่ะถ้ามีแปลงเดียวมันอาจจะคิดว่ามันเป็นฝีมือของเราใช่มันจะคิดอย่างนั้นนะคะแต่ทีเนี้ยด้วยมีหลายแปลงไอ้แปลงที่เราไม่ได้ดูแลรักษา
ๆมโน
แปลงที่ดูแลรักษาคือ เราดูแลรักษาได้อยู่แล้วแต่ว่าไอ้แปลงที่เราไม่ใส่ใจอ่ะมันทำไม่ได้แล้วมันก็ทำไม่ได้จริงๆแล้วถ้ามี 2-3 แปลงเจี๊ยบก็รู้สึกนั่งเศร้าอะนะว่าสงสารว่ะแต่ว่าไม่รู้จะทำไงอ่ะ เพราะมันนอกเหนือจากความสามารถของเราแต่อันนี้คือเราสามารถดูแลให้ดีได้ทุกๆแปลงเลย แล้วก็สวนมะนาวอ่ะ เจี๊ยบอ่ะก็ลองส่งขึ้นที่บ้านเจี๊ยบไม่ได้ไปรดน้ำนะก็ได้ผลนะคะ ใช่
จากฮิลลี่ใช่ไหม
ใช่คือมันทดลองแล้วมันได้เห็นกับตามันก็รู้สึกมั่นใจขึ้นแล้ว ด้วยอยากรู้วันนี้ค่ะ 12,000
เครื่องนี้ชื่อว่า Plant Wave นะคะ
แล้วก็รู้ แพนเวฟก็รู้พอทดลองรู้สึกกูไม่น่าเลย เอาเงินไปซื้อนาฬิกาก็ดี
ได้รู้แล้วไง ใช้ไปก็ดีแล้ว
แต่ได้ความมั่นใจที่จะไปบอกเพื่อนค่ะที่จะไปบอกเพื่อน ที่
Before after ได้ชัด
ใช่ใช่เพราะว่าคนเราอ่ะ
เพราะบางคนเขาไม่เข้าใจเรื่องควอนตัม
คนเราอ่ะบางทีถ้าบอกว่าเฮ้ยชีวิตหลังความตายมันมีจริงนะเขาไม่เชื่อแต่ถ้าจะรอให้ตายอ่ะมันก็ช้าไปใช่ไหมคะคือถ้ามีอุปกรณ์เนี่ยเราก็
ก็จะกลับมาเล่าไม่ได้
ใช่ <laughs> มันก็
วันก่อนพาอาจารย์ดรมนตรีไปอาจารย์บอกโอ้คนนี้ไม่ธรรมดานะเพราะว่า
ใช่
ลงทุนนักวิจัยมันต้องแบบนี้
<laughs>